ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ สิบ แบบบ้านไม้ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ แบบที่หนึ่ง บ้านหลังนี้มีขนาด สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ตารางฟุต มี สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้น ไม่มีโรงจอดรถนะครับคุณผู้ชม แบบที่สอง บ้านหลังนี้มีขนาด สี่พันสามร้อยสิบ ตารางฟุต มี ห้า ห้องนอนและ ห้า ห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้น มีโรงจอดรถ สอง คัน แบบที่สาม บ้านหลังนี้มีขนาด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ตารางฟุต มี สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้น ไม่มีที่จอดรถ แบบที่สี่ บ้านหลังนี้มีขนาด เก้าร้อยห้าสิบ ตารางฟุต มี หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้น ไม่มีที่จอดรถนะครับคุณผู้ชม แบบที่ห้า บ้านหลังนี้มีขนาด สามร้อยหกสิบ ตารางฟุต มีหนึ่งเตียงและหนึ่งห้องน้ำ เป็นบ้านหนึ่งชั้น ไม่มีโรงจอดรถนะครับ แบบที่หก บ้านหลังนี้มีขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ตารางฟุต มีสองห้องนอนและสองห้องน้ำ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสามชั้น และไม่มีโรงจอดรถ เป็นบ้านที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แบบที่เจ็ด บ้านหลังนี้มีขนาด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตารางฟุต มีหกห้องนอนและห้าห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ จอดรถได้สามคันเลยทีเดียว แบบที่แปด บ้านหลังนี้มีขนาด สองพันห้าสิบเจ็ด ตารางฟุต มีสามห้องนอนและสามห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้นนะครับคุณผู้ชม แบบที่เก้า บ้านหลังนี้มีขนาด สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางฟุต มีหกห้องนอน และมีสามห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้น และไม่มีโรงจอดรถ อันดับที่สิบ บ้านหลังนี้มีขนาด สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางฟุต มีสี่ห้องนอน และสามห้องน้ำ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ และสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน